พอเราบริจาคไปแล้วถึงแม้ว่ามันไปไม่ถึงผู้รับเราก็ได้บุญเหมือนกัน เพราะว่าการทำบุญนี้คือการเสียสละ การบริจาคการแบ่งปัน ใครจะรับนี่ไม่สำคัญ ได้รับหรือไม่ได้รับก็ไม่สำคัญ ถ้าเรามีความบริสุทธิ์ใจยินดีที่จะเสียสละเงินก้อนนี้ไปแล้ว ไม่ติดใจไม่กังวลใจว่ามันจะไปถึงใครหรือไม่อย่างไร บุญก็จะเกิดขึ้นเต็มร้อย ถ้าเราไปกังวลแล้วมันก็อาจจะบั่นทอน บุญที่เราได้ไม่เต็มร้อย เพราะเดี๋ยวบางทีมีเงื่อนไขยิ่งจะ ทำให้บุญไม่เต็มร้อย เช่นมีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องเอาไปแล้วจะต้องใส่ชื่อเราอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเกิดเขาลืมไม่ใส่ชื่อเรา พอเราทราบเขาแทนที่จะดีใจกลับเสียใจ ฉะนั้นทำบุญอย่าทำด้วยเงื่อนไขอะไร เราจะได้ความสบายใจเต็มร้อย